รบ รบ รปภ หาตัวแทนรถรถหัวหน้า ขวาอัน ขวาอัน ซ้ายอัน ก้าวไป จัดเก่า จัดเก่าทางขวา เวียน ทางซ้ายเวียน เวียน
ก็เป็นการทบทวน แต่คนที่ยังไม่เคยฝึกเลย ก็ให้เรียนรู้
เอาทางหน้าสามเก้าปฏิบัติ กลับหลังอัน ขวาอัน ก้าวทางซ้ายห้าเก้าปฏิบัติ ระเบียบดี ระเบียบดี มีวินัยมีวินัยใจซื่อสัตย์ใจซื่อสัตย์คือคุณสมบัติคือคุณสมบัติรปภรปภเฉียง อาวุธ เรียง อาวุธ กลับที่เดิม ตีมือไปกระบองตี กลับที่เดิม เฉียงอาวุธ เรียบอาวุธ กลับที่เดิม ตีมือไปกระบองตี ตีมือในด้านกระบองตี เรียบอาวุธ ตีล่างด้วยปลายกระบองตี กลับที่เดิม กลับที่เดิม ตีมือในปลายกระบองตี แทงด้วยปลายกระบองแทง กลับที่เดิม แทงด้วยด้ามกระบองแทง แทงด้วยกระบองทำ กลับที่เดิม ห้ามรถขวาซ้ายปฏิบัติ ห้ามรถด้านหน้า ปฏิบัติ ปล่อยรถด้านขวาปฏิบัติ ห้ามรถด้านซ้ายปฏิบัติ ปล่อยรถด้านซ้ายปฏิบัติ รถด้านหน้าปฏิบัติ ไฟรถด้านหลังปฏิบัติ ทั้งหมดเลิกแถว
ค่ะ
หมดตรง สวัสดีครับ สวัสดีครับเชิญนั่งครับ ครับ เราผมรปภสังคมสายทอง พนักงานรักษาไฟบริษัทรักษาความปลอดภัยอินเตอร์พัชรการครับ แต่อยากให้คำถามนะครับ เออแต่งตัวนี้
รู้สึก สนุกไหม กับการฝึกอบรมกับอาจารย์ อยากมาอีกไหม อยากมาอีก เดี๋ยวจัดให้ ขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี แล้วก็ขอต้อนรับกับพันธมิตรที่มาร่วมเรา
ชีวิตประจำวัน เจอกันอีกรอบ ความพร้อมมีกี่อย่าง สี่อย่าง ร่างกายจิตใจ สามครอบครัวสี่ วิชา วิชา สองวิชา วิชา รปภไม่ใช่ยามนะเป็นรปภนะ ใครเรียกยามอย่าหันนะแต่ถ้าเรียกรปภครับ รปภเป็นคำย่อแต่ไม่ใช่ยาม คุณครับผมอยากจะถามคุณแปลว่ายามกันได้อย่างไร คุณครับผมอยากจะถามคุณแปลว่ายามกันได้อย่างไร อันตัวผมนี้คือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ตัวผมนี้คือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ทุกท่านจงโปรดเข้าใจรักษาความปลอดภัยนั้นไม่ใช่ยาม ทุกท่านจงโปรดเข้าใจรักษาความปลอดภัยนั้นไม่ใช่ยามคุณเจริญด้วยอายุวันนะสุขภละสาธุ นะครับในโอกาสนี้อาจารย์สังคมสายทองขอจบการบรรยายและการฝึกอบรมในครั้งนี้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ